Eng lingo.
มาดู Past Perfect Continuous Tense หลักการใช้ Past Perfect Continuous Tense 1. ใช้แสดงการกระทำที่เริ่มต้นก่อนช่วงเวลาหนึ่ง หรือการกระทำอื่นในอดีต และดำเนินต่อไปจนถึงช่วงเวลานั้นหรือการกระทำนั้น 2. ใช้แสดงและเน้นการกระทำที่เกิดขึ้นและสิ้นสุดแต่ยังส่งผลในเวลาต่อมาในอดีต
Why had the team been working so hard?
We had been checking the files before the audit team came.
No wonder I saw papers everywhere.
Yeah, we have been organizing team for days. It was very tiring.
โครงสร้าง Past Perfect Continuous Tense มีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า โครงสร้างคือประธาน ตามด้วย had ตามด้วย been ตามด้วย verb เติม ing ยกตัวอย่างเช่น We have been organizing documents before the meeting started. พวกเรากำลังจัดเอกสารอยู่ก่อนที่การประชุมจะเริ่ม ประโยคปฏิเสธ โครงสร้างคือประธาน ตามด้วย had ตามด้วย not ตามด้วย been และตามด้วย verb เติม ing ยกตัวอย่างเช่น Bill had not been working when the manager called. เบลไม่ได้กำลังทำงานตอนที่ผู้จัดการโทรมา ประโยคคำถามแบบที่ 1 โครงสร้างคือ had ตามด้วยประธาน ตามด้วย been ตามด้วย verb เติม ing ยกตัวอย่างเช่น Had Mark been working with the legal department? ก่อนหน้านี้มาร์คได้ร่วมงานกับฝ่ายกฎหมายหรือเปล่า ประโยคคำถามแบบที่ 2 โครงสร้างคือ WH question ตามด้วย had ตามด้วยประธาน ตามด้วย been ตามด้วย verb เติม ing ยกตัวอย่างเช่น What had they been checking when the audit team arrived? พวกเขากำลังตรวจสอบอะไรอยู่ตอนที่ทีมตรวจสอบมาถึง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Past Perfect Continuous Tense ถ้าเข้าใจแล้ว ลองตอบคำถามนี้ดูนะคะ
Eng lingo.